สวัสดีครับ ส่งงานอีกคันหนึ่งนะครับ Honda Jazz นะครับ ตัวนี้ Nano Carbon Ceramic ของ Maxma นะครับ บานหน้า 60% รอบคัน 80% นะครับ เป็น BP 20กับ BP 05 นะครับ เทียบ 05 นี่เทียบเท่ากับ 90% ได้อยู่นะครับ จริงๆ แล้วคุณสมบัติตัวนี้มันจะเป็นฟิล์มมืดนอกสว่างในนะครับ เป็นฟิล์ม Nano Carbon Ceramic เนื้อ Nano Carbon Ceramic จะทำให้มืดด้านนอก จะมีความเคลียร์จากด้านในนะครับ อันนี้ดูรอบคัน ข้างนอกมองเข้าไปข้างในไม่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้ทัศนวิสัยในการขับขี่ด้านในชัดเจนนะครับ แต่ว่าด้านนอกมองเข้าไปข้างในไม่เห็นเลย อันนี้จอดในมุมที่แดดส่องนะครับนี่ ไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อันนี้ 60% คือมองไม่เห็นแน่นอนครับ ไปดูข้างในกันว่าจะชัดเจนแค่ไหน เปิดประตูเข้ามาด้านในนะครับ ด้านใน 60% มองจากด้านในออกไปด้านนอกนะครับ ค่อนข้างเคลียร์นะครับ จริงๆ ฟิล์มมันมืดอยู่นะครับ ในกรณีที่เราใช้ 60 80 มันมืดอยู่ แต่ว่าฟิล์มเซรามิกเนี่ย มันจะได้ความเคลียร์ ในกรณีที่เราติด 60 80 เนี่ย เราต้องยอมรับเลยว่ามันมืดแน่นอน แต่ว่ามันจะเคลียร์นะครับ เคลียร์คือในที่นี้คือว่าเวลาเรามองออก มันจะเห็นภาพชัดเจน มันจะเห็นภาพ ทัศนวิสัยชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้ Maxma นะครับ Nano Carbon Ceramic จาก Maxma นะครับ สนใจติดตั้งนะครับ 0993139524 นะครับ ร้าน เจเจ ฟิล์มประดับยนต์บิ๊กซีเพชรบูรณ์นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ